ปุ้ยมาแต่หัวไข่หัวโน่นี่ท่านผู้ชมเฮ็ดหยังนะเฮ้ย <laughs> เปิดคลิปอยู่กะสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน พี่น้องหมากสไลเดอร์ วันที่สิบเจ็ดค่ะ บุญน่ะที่สามสิบเอ็ดเด้อค่ะอ่าตั้งอยู่บอนเก่าบอนเดิมพี่น้องมาที่ฮ้อนหัวไปมาอ้าวไปยังไม่ไปย่อกันนะไม่จักไปอีไงยังบ้านนี่บ่
แมวกำลังกินข้าวตืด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 
อืมง่วงนอนแล้ว ง่วงมากเลย
มี มีมีมีบ่มีมีบ่มีเอ้าลงอีกแล้วตึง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 
ใช่มั้ยกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เบิ้ง
เอฟ ซี ทุกคนบ่ทันอาบน้ำพี่น้อง ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าเนาะหน้ากะสิ กินข้าวแลงหากันแล้วท่านผู้ชมหน้ากะสิมันๆแหน่
ผักบ้านผัก
ทั้งเห็ดอัน
บ้านผักหยัง
เห็ดกินทั้งเห็ดอันหยังเลยเจ็ดพันหนึ่งร้อย
เบิ่งเราสิเขียนให้
บวก
หกร้อยเราสิบอกดอก
หกเป็นเจ็ดร้อยบวก
สี่สิบ
สิบหกสิบได้ร้อยหนึ่งบวกหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยร้อยสิบสองพันหมื่นสองหมื่นห้าอะสองหมื่นห้า
เอาหกร้อยได้จับเอาอะ
เออยังสองหมื่นห้าหกร้อยสองหมื่นห้าพันหกร้อยลืมลืมบวกใส่ เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาหลายคอมเมนต์พี่น้องหลายคลิปเนาะเฮาสร้างเฮือนนี่เบิดจักหมื่นเอ้ยเบิดจักแสนเฮาบ่ทันสรุปพี่น้องเฮาก็เลยบ่อยากอันนั้นแต่เพิ่นก็ถามมาในแต่ละคลิปหั้นนะเนี่ยแม่ยังสิรวมอยู่ได้ยังบ่ได้เบิดได้นี่
อะไร
นี่เด้สิรวมอันนี้นะนี่ร้อยสิบร้อยพัน เบิ่งสิรวมมามา รวมให้พี่น้องฟัง เพราะว่ายังสิได้ให้สร้าง ใส่ไปซื้อเหล็กมาเนาะ ก็เดาๆไว้ตั้งแต่ก่อนสิหยุดงานนี่เนาะพี่น้องว่าหมื่นกว่าบาทพี่น้องจ๋าประมาณหมื่น หมื่นสี่หมื่นห้าเนาะเหล็กที่สิมาใส่เพดาน อ่าบาดนี้เพดานอีกนี่ยังบ่รู้พี่น้องแล้วก็ค่าสร้างน่ะหมื่นสามรู้แล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเราบ่ทันรวมนะ แต่ว่าเราสิรวมให้ฟังแล้วมันก็สิมีเพิ่มเข้าไปอีกแต่ว่า เพิ่มเข้าไปก็ว่าหลายเติบได้พี่น้องเอ้ย กระเบื้องนี่ก็แปดสิบกล่องนี่สิบ่พอพี่น้องเอ้ยแล้วก็ค่าสร้างมันถือกล่องละร้อย แปดสิบกล่องก็แปดพันพี่น้องจ๋าเนาะ มันสิประมาณร้อยกว่าหน่อยๆพี่น้องเรือนเรือนหลังนี้สร้างว่านะแต่ว่าเราเอามาส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ยังหลายเว้าพื้นพี่น้องเรือนน่ะ ขั้นห้าหกแสนพี่น้องจั่งสิ แล้วแต่บ่สำเร็จพี่น้องเอ้ย แล้วแต่บ่สำเร็จคือหยัง สีก็สิหมื่นกว่าบาทอันนี้เดาๆเอาไว้เนาะพี่น้อง
ตะเอ
สีก็สิหมื่นกว่าบาทแล้วก็ ทั้งครัวทั้งหยังอีกสิหลายพี่น้องเอ้ย เบิ่งมันจักแสนเลย ตัวนี้รวมไว้แต่ละหน้านี่รวมเป็นเงินไว้แล้วมีแต่บวกเลย รวมเป็นเงินไว้แล้วนี่หน่วยสิบ
หุ่มไพ่นี่นะ
พันหมื่นแสนเอา หน่วยหน่วยสิบร้อยพันหมื่น หกหมื่นนะไส จักใส่ให้หยังหรอกนะ โอ้ย
เจอรหัสที่อีพอ บ่ได้รหัส
หก หกหมื่นแปดพัน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท บวก
เอาจะฮะ
อย่ามาว่าซนเด้อลอยเด้อ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นตัวนี้ก็หกหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทพี่น้อง หกพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท อ้าว อืมแม่นแหละบวก
ตัวนี้
ตัวนี้หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น สี่สิบบาท บวก หน่วยสิบร้อยพันหมื่น
หน่วยสิบร้อยพันหมื่น
หน่วยสิบร้อยพันหมื่น หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย เศร้าห้าบาท บวก หน่วยสิบร้อยพันหมื่น เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบบาท บวก สองหมื่นห้าพัน
หกร้อย
หกร้อย สองแสนหกหมื่นสี่พันสามร้อยบาท มันสิประมาณเด้อพี่น้อง เพื่อปูกระเบื้องแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อปูกระเบื้องแล้วใส่เพดานแล้วประมาณสาม สามแสนกว่าๆ ปูกระเบื้องแล้วก็เฮาก็สิค่อยออมไปแล้วก็ว่าสิแต่งเสาพี่น้อง แต่งเสาใหญ่นี่เด้เอ้า เสาโซ่นี่สามเสานี่เด้มาเว้ากับช่างว่าเสาละพันพี่น้อง
สวัสดีปะลุง
สอง สองแสนหกหมื่นเนาะพี่น้องเนาะ บ่ทันไล่ บ่ทันไล่ค่าสร้างเด้อพี่น้องเด้อ คันไล่ค่าสร้างเขา ค่าเหล็กเขา ค่า อ่า ค่าปูกระเบื้องเขา ค่าเพดาน สามแสนกว่าพี่น้อง อันนี้ สามแสนกว่าพี่น้อง พี่น้องฮู้ไว้เด้อ จื้อจื้อไว้เด้อ
แม่อีแมวเห็ด
จื้อซอยกัน เอ้ย หึเด้อหึ
มันไปหยอกกล้อง
สามแสนกว่าพี่น้อง ตัวนี้ก็ สองแสนหกหมื่นสี่พัน อีกสองหมื่นกว่าบาท ก็สามแสน มันสิกว่าสองหมื่นกว่าบาทพี่น้อง เผื่อนี่มันประมาณจะเข้าห้าหมื่นเนาะพี่น้อง สามแสนกว่า ได้ส่ำนี้ อ้าวพี่น้องเอ้ย อ่า เบิดข้อสงสัยแล้ว อ่า ตัวนี้ยายเขียวเราเขียนลงแล้วบ่ ที่เราเป็นหนี้ยายเขียวคาคออยู่สองหมื่นบาทพี่น้อง เราเขียนลงแล้วบ่ เราอยู่บ่ทันเขียนในนี้เนาะ อืม บ่ทันเขียนอีหลีท่านผู้ชม หาบ่เจอ หาบ่เจอ บ่มี บ่มีพี่น้อง สองหมื่นบาทร้านยายเขียวไล่เข้าไปเด้อพี่น้อง ก็สองแสนแปดหมื่นเนาะ สามแสนกว่าพี่น้อง
ใช่แม่ตัวเจ้ารวม
กว่ากว่าหลายเติบอยู่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
แม่พร้าว
ก็เด้อถ้าอ่า เฮาสิคิดสไลด์บาดนี้ปูนอีกเด้พี่น้อง ปูนสิมาปูกระเบื้อง ต้องใส่ปูนเด้ ปูนสิมาปูกระเบื้อง
บวกสี่ร้อยซะบ่
สามแสนกว่า สามแสนกว่าสี่แสนพู้นแหละพี่น้องสี่แสนบ่แล้วได้ หาแล้วคักๆสิประมาณเจ็ดแสนพี่น้อง แล้วคักๆอืมๆๆ
นี่แม่เลี้ยว เอ้ย
ประมาณเจ็ดแสนท่านผู้ชม
แม่นี่
เอามาให้แม่เบิ่งให้บัด
อ้าวก็เฮาบวกใส่ตัวสองหมื่น
โอ้โหแล้ว สองแสนหกหมื่นสี่พันก็บวกใส่สองหมื่น
นั่นน่ะนี่ก็บวกใส่หกหมื่น
ก็บวกค่าสิปูกระเบื้องอีกร้อยแก๊ส ก็บวกค่าเหล็กอีกหมื่นกว่าบาท
ร้อย
ค่าสร้างอีกหมื่นกว่าบาทค่าเพดานอีก ค่าธูปค่าหยังค่าปูนโอ้พี่น้องเอ้ยนี่แหละจังปวดหัวจังบ่อยากเบิ่งนะ แถมนี่ยายเขียวอีก จุก ค่าคอจะหล่อจะหล่ออยู่ทุกมื้อนี่ค่ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีความสุข นอนกับคิดนำอยู่นอนก็บ่ได้หลับ สิหาไสมาจ่ายยายเขียว ไผได้ยินก็อย่างกว่าไผบ่ได้มาหาเงินให้มาใช้หนี้ซอย เอา <laughs> พอดีแท็กมาบอกให้เฮาพี่น้องเฮาไปเดือดใส่พอดีแท็กโอ้ยเสียบไพ่ได้กว่าเฮ้ย ขอยว่าเฉพาะจังหวะมืดแท้ ก็สิค่อยๆหาไปแหละพี่น้องเอ้ยงัวมีในคอกก็สิขายนำพี่น้อง คันข้าวอยู่เล้าก็จักยังหลายส่ำใดพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาเบิ่ง ก็คิดฮอดอยู่เล้าข้าวก็ได้ ยามเว้าจักหน่อยเพิ่นจะบ่มีบ่มีเนาะบัดแล้วผัดมีพี่น้อง บ่ทนสิได้มื้อหาหญ้าอีกพู้นล่ะ ก็ยังว่าเป็นหนี้ก็ยังว่าแล้วมาเว้า ว่าเออ ไม่มีเงินบอกว่าไม่มีเงินไม่มีเงินบัดแล้วมีเงินสร้างบ้าน ก็ยังว่าเป็นหนี้เป็นหนี้ก็ยังว่าหนี้ยายเขียวก็สองหมื่น เป็นหนี้ยาอีกหั้นเดะ แล้วทำไมคุณไม่ฟังกันคอยแต่จะมาซ้ำเติม พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องฮ้อนแล้วตอนนี้เหือแตก ขอบคุณทุกกำลังใจตอนนี้นี่ หล่นทับอยู่ค่ะ บ่ตายให้สิหาได้เนาะพี่น้องเนาะ ยังไงก็ขอบคุณท่านผู้เบิ่งผู้ชมเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบใจผู้สุผู้สุคนขอบใจญาติพี่น้องสุคนที่คอยเป็นกำลังใจบ่ถิ่มบ่ปะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่าน คอยเบิ่งคอยแยง มักสไลเดอร์ มาแต่หัวไข่หัวโนลีลอนี่ นี่แหละสงกรานต์แล้วบุญบ้านเฮาพี่น้องสิให้สร้างมาเฮ็ดเนาะ สิให้สร้างมาปูกระเบื้องแล้วก็ใส่เพดานให้มันแล้วซะ จังสิได้สะดวกสบายนอนกะ เปิดหน้าต่างนอนพี่น้องล้างมือลมถังขี้ปูนมาโอบหัวพี่น้องเกาเข้าไปนี่นี่นะขี้ปูนเต็มหัว โอ้ย
แม่คือบ่ไปหากู้สุ
สั่งให้ไปกันนั่นไปอัดหน้าต่างไว้พี่น้องเอ้ย
เออเฮากู้ว่าได้บ่ได้มียงเฮา
มีแต่ห้องข่อยได้นะห้องเจ้าได้นะ
กับของเฮา
สั่งให้อัดหน้าต่างไว้ทั้งหัวให้แต่ทั้งตีนพี่น้อง จังว่าโอ้ยนอนก็ได้ นอนก็บ่ได้กางมุ้งกางให้แต่ลูกสาว แล้วยุงก็มีอยู่พี่น้องเอ้ย อ่ะวอระยะห่าง พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี